กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สปีชีเดียวกันทุกคนเลยนะครับ เบ่งกล้ามโชว์ไปหนึ่งที อยู่กับพี่ฟู แล้ววันนี้ก็อยู่กันในเกม Ragdoll Puzzle ตามชื่อเลยนะครับ เป็นเกมบนเว็บหรือในอินเทอร์เน็ตเราก็จะมาเล่นกันวันนี้ แล้วมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง อย่าลืมกดไลค์กันด้วย กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ กดสมัครสมาชิกช่องเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ไป เอาละกด A อ๋อเอ๋ โอ้โอ้โอ้ย <laughs> โอ้ยโอ้ยล้มโอ้ ขอบคุณมากเลยนะฉันลงพื้นได้อย่างปลอดภัยแล้วนะอันนี้ A คืออะไรฮะ กด A โอ้ A สไลด์ ปั๊บโอ้กด A สไลด์แล้วก็กด B โอ้ แล้วมีเลือดอยู่ข้าง <laughs> แล้วมีเลือดอยู่ข้างบนนะทำยังไงก็ได้ให้ตัวละครเราลงพื้นได้อย่างปลอดภัยโอ้เลเวล3แล้ววะมา เดี๋ยวยาวแต่เกมนี้ อันนี้ฉันคิดว่า A B B คือนี่ใช่ไหมเอา B ลงไปเอ้ย B คือ เปิดปิดฝา C คืออะไรอ่ะโอ้ยโอ้ C คือไอ้นี่เหรอ โอ้มีดีดขึ้นด้วยโอ้ย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ เอาละ A คืออะไรอ่ะโอ้นี่ไง แล้วก็C นี่ไปแล้วครับโอ้ยหัวกระแทกก็ไม่เป็นไรนะเฮ้ยเฮ้ยล่วงอะคือ เชี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้พี่รู้แล้วเอา A ลงมาเอา C แล้วก็ B นี่ไง B B ปั๊บ เอ้ย ปั๊บนี่ไงผมลงมาอย่างปลอดภัยครับเย้ เอาละฮะเรามีการแต่งตัวใส่หมวกซันต้าเพื่อความหวังดีอันนี้มันจะโหนลง A โหนเดี๋ยวนะ C คืออะไร C คือยกเคนฮะ โอเคแล้ว B อ่ะ โอ้ B คือไอ้นี่อ๋อ B คือปล่อยเชือกเอาชิบหายแล้ว <laughs> เฮ้ย กระดูกหัก โอเค เราเอา C ยกขึ้นไปแล้วก็ปล่อย A ลงโฮโยโย่แล้วก็ปล่อย B อะว้าวคือ <laughs> Holy shit เกมนี่อะไรมาเนี่ยฉันรู้แล้วฉันต้องลงพื้นได้อย่างปลอดภัยเกมนี้คนเก่งเท่านั้นที่จะสามารถเล่นได้โอเคกด A แล้วก็โหนฮะวู้มันมีช้าลงไหม วู้เบี่ยงฮะวู้ เบี่ยงเบี่ยงวู้โอ้โหหลักฟิสิกส์คือนี่เลยเย้ ลงพื้นได้อย่างปลอดภัยโอ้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  โอ้โอ้ลง โอ้ปีนลงโอ้เย้ วู้ฮู้ โอ้อะไรวะเนี่ย B คืออะไรฮะโอ้ B คือปล่อยไอ้นี้ลงโอเค เอาละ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 โอเค A ก็คือเราก็ต้องปล่อยให้โดน B แน่นอนชัวร์ป้าบเชื่อมั่นในตัวผมทุกคนเราจะต้องปลอดภัยปั๊บนี่ไงลง ลงปั๊บนี่ไงโอ้โหโคตรเอาโคตรเอาแล้วก็มีไอ้นี่ซ้อนอยู่C ปั๊บเย่ เลือดเหลือ6โอ้โอ้โอ้เย่ <laughs> A คือระเบิดแน่นอนครับ แล้ว B คืออะไร โอ้ B คือกดระเบิด A คืออะไรอ่ะโอ้ A คือเอาระเบิดลงครับปั๊บปั๊บแล้วกดระเบิดแล้ว C เราต้อง sample ก่อน อ๋อ เฮ้ย โอเคโอเคเหมือนเราจะต้องเอาระเบิดมา กึกกึกกึกแล้วบีระเบิดตูมว้าว Holy shit โอ้โอ้ผมลงมาแล้วผมลงมาแล้วเฮีย เราต้องอาจจะ ตรงนี้ล่ะตูม หรือเปล่าหรือเปล่าไม่รู้ฮะที่รู้ๆสไลด์ลงเฮ้ยโอ้โหอีกนิดเดียวอ่ะ โอ้มันต้องให้ระเบิดตรงแอ่งน้ำใช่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 ให้ระเบิดลงแอ่งน้ำครับน่าจะใช่หรือเปล่า น่าจะใช่ เอ๊ะ ว่าไม่ใช่แล้วอันนี้มันอาจจะต้องตรงนี้แหละ ปั๊บปูมนี่เลยนี่เลยได้ชัวร์โหโยโย่ ปากโอ้โหอีกนิดเดียวเองปะโถเอ้ยเฮีย อะไรครับเนี่ย แล้วก็เอ้ยมันมีกระโดดปั๊บ นี่ไงโอ้ โอ้ ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า ปั๊บโอ้มันเด้งตัวละครเราได้นี่หว่า มันเด้งตัวละครเราได้อ้าวแล้วกูผ่านเฉยเลยเหี้ยอะไรเนี่ย โหอะไรวะเนี่ยอันนี้ต้องเป็นลูกตุ้มA คืออะไรอ่ะกด C อุ้ย C โอ้ตบฮะ C ตบ โอเคแล้ว B อ่ะ โอ้แล้วก็ A อ่ะ ฮะ คือ C ตบ B ลูกตุ้มเหล็กลง A ลดน้ำโอเค B ลูกตุ้มเหล็กปวบ สวย ปวบโอ้โห เชียร์แล้ว A ระบายน้ำ โอ้มันต้องเป็นจังหวะลงปั๊บแล้วเราก็ตบตัวละครเราไปขึ้นเรือเกมนี้เอาละฮะ โอ้ย เฮีย เดี๋ยวต้องผ่านไปได้นี่เลยปั๊บไหลปะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ทำไมมันไหลฝั่งนี้อ่ะคือ ปืมนะตรงนี้แหละโป๊ะ โอเค โป๊ะโอ้โหอีกนิดเดียว ไอ้เหี้ยนิดเดียว Holy shit โอ้โหมันยากมากเลยอ่ะแต่ผมจะต้องผ่านด่านนี้ไป โป๊ะเห็นไหมล่วงมาปั๊บปั๊บ ไอ้เหี้ย Holy shit โอ้ยผมจะต้องรอดจากด่านนี้ไปให้ได้ จวบ โอ้ อ้าอ้า จะไหวดินี่แหละปัวสวย สวยตบโอ้โหเย้ยนิดเดียวทุกคนเราได้อยู่เราจะรอดเราจะรอดไปด้วยกันเออ ปั๊บปั๊บ จวบไปนี่ โอ้ย โจะ โอเค ลดน้ำลดน้ำเฮ้ยเราผ่านแล้วเย้ โอ้โหด่าน8ก็คืออะไรวะเนี่ย นี่คืออะไรฮะ A โอ้ A คือ โอ้ยิง B อ่ะ โอ้ โอ้เชิดโอ้มันปรับองศา นี่ได้ ปั๊บปั๊บโอ้ยโดนอีกแล้วเคียเอ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้ ไปปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ยไม่โดนว่ะ อันนี้แหละปั๊บปั๊บปั๊บเย้ วู้ฮู้ โคตรจะเก่งเฮ้ยอะไรวะเนี่ย A ต่อย C B อ่าฮะแล้วไงวะ ก็คือไว้นี้แล้วก็ต่อยไหม โอ้ยโอ้ย ก็คือเอาลงลิฟต์เฉยๆเหรอ โอ้โหต่อยให้ต่อยนี่พัง <laughs> เหี้ยอะไรวะเนี่ย อ้าวอ้าว <laughs> เราต้องต่อยให้ลิฟต์พังนะทุกคน โอเค นี่อ่ะ นี่เพื่อความอยู่รอดของนายท่าน เรียบร้อยแล้วครับ ตกลงมา เอามันทำยังไงอ่ะมันน่าจะต่อยให้พังก่อนนะจวบ โอเค โอเค แตกหนึ่งพังละ โอเคโอเคค่อยๆค่อยๆโอเค ต่อยไปดิ พังแล้วเปล่า โอ้ย ต่อยไปดิ เย้ เหี้ยชีวิตเนี่ยนี่มันลำบากจริงๆเลยอะโอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากนะครับถ้าใครชอบเกมแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วมันแหลกเคี้ยอะไรขนาดนั้นก็ไม่รู้นะฮะก็สนับสนุนกันด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งหรือไม่ก็สนับสนุนด้วยการส่ง Super Share Super Sticker สมัครสมาชิกช่องเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับเอาไว้เจอกันวันศุกร์หน้าน่าจะหาเกมอื่นเล่นหรือเล่นเกมนี้ต่อเราลองดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับบ๊ายบายจุ๊บมั่ว